เสียงกูเสียงของเฮาคนไทยเป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่ฮักประชาธิปไตยรวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่ เลือกคนดีมีอุดมการณ์มีความสร้างสรรค์ จากเสียงเดียวมารวมกันก็เป็นล้านมารวมใจกัน หลากสิทธิ์เฮาก็มีหลากเสียงกู้เสียงก็มีความสำคัญ อาจจะกึดแตกต่างกันไปแต่เฮา ก็เป็นคนไทยเหมือนกัน มาตะมา มาร่วมหัวใจมาสร้างประเทศไทยกับมือของเฮา เลือกคนที่ฮักเลือกคนที่ใจ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเฮา ก็จะอีวันที่สิบเอ็ดมกราต้องออกไปเลือกตั้งอบตเข้ามาสภามีตึงนายกและสมาชิกอบตมีบัตรสองใบที่หมู่เขาจะต้องกาใบแรกก็เลือกนายกที่เข้าตาใบสองกาเลือกสมาชิกเข้ามาสภาปัญหาบ้านเฮาเลือกคนพัฒนาบ่จะเลือกว่าแผ่ประคับหรือเพราะเงินตราแปดโมงเช้าถึงห้าโมงแลงหน่วยเลือกตั้งพอได้ในแอปสมาร์ทโหวตได้ลืมบัตรประชาชนแกมือพ่อไปจะสิทธิ์ของเฮามาตะมามาร่วมหัวใจมาสร้างประเทศไทยกับมือของเฮา เลือกคนที่ฮักเลือกคนที่ใจ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเฮา มาตะมา มาร่วมหัวใจมาสร้างประเทศไทยกับมือของเฮา เลือกคนที่ฮักเลือกคนที่ใจประชาธิปไตยอยู่ในมือของเฮา
รายการเสียงตามสายสาระน่ารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละ โดยงานประชาสัมพันธ์
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงตามสาย กับช่วงสาระน่ารู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่น จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ร่วมกับศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละครับ วันนี้นะครับตรงกับวันพุธที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ ก็จะถึงวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละของเรานะครับ จะดำเนินการเดินนะครับรณรงค์การเลือกตั้งนะครับ ในพื้นที่แต่ละหมู่บ้านของตำบลเรานะครับ ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ แปด นะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็จะประชาสัมพันธ์นะครับ ให้พี่น้องประชาชนรับทราบถึงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการเลือกตั้ง รวมถึงการประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ทุกท่านนะครับ พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของเรานะครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ครับ ในรายการของเราวันนี้นะครับ ผมขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านมาพูดคุยในเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องของหัวใจของการเลือกตั้ง นั่นก็คือการแจ้งเหตุทุจริตเลือกตั้งนะครับ พี่น้องประชาชนครับ การเลือกตั้งที่ดีจะต้องเป็นการเลือกตั้งที่สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม ไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ หรือผู้สมัครรับเลือกตั้งเท่านั้นนะครับ แต่เป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนที่จะช่วยกันสอดส่องดูแล และปกป้องความบริสุทธิ์ของการเลือกตั้ง การทุจริตเลือกตั้งอาจเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเสียง ขายเสียง แจกเงิน การแจกของ การข่มขู่บังคับหรือหลอกลวงนะครับ รวมถึงการใช้อิทธิพลหรือผลประโยชน์ เพื่อจูงใจให้เลือกหรือไม่เลือกผู้สมัครรายใดรายหนึ่งนะครับ
การเลือกตั้งที่ดีต้องซื่อสัตย์โปร่งใสและยุติธรรม ถ้าคุณพบเห็นการซื้อเสียง แจกของข่มขู่ หรือมีผลประโยชน์แลกคะแนนเสียง อย่าเก็บไว้คนเดียว เพราะนั่นคือการทุจริตเลือกตั้ง ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเท่ากับมีความผิด โทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี หรือปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งยาวถึง ยี่สิบ ปี หากพบเห็นการทุจริตหรือการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง สามารถแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้งได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด และแอปพลิเคชันตาสับปะรด รายงานสถานการณ์ได้ทันที ผ่านข้อความ ภาพ เสียง หรือวิดีโอ เพื่อป้องปรามการทุจริตเลือกตั้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตาสับปะรดได้ที่ Play Store บนอุปกรณ์ระบบ Android และ App Store บนอุปกรณ์ระบบ iOS สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง
ปชวีเบอร์เนปกมาลาโยลาตอลเนาะ อโคเนปเมทีปกญอเลแต่เลเกเฮปเจยปเฮปตามีเมียเฮเลปชวีอเนาะอโคเนอดรีบาเนาะ อามาเฮเลตากมาท่อเนาะตากมาท่อเนกบะโอกบะโอกือปูตะนียตีเลนี่ชีเมดเมบาเนปญอก็อลอวาเนาะปโดปาก็อลอวา คีกลเซตีเลคีกลอเนาะเมดเมบาเนปก็อลอวาเจปบาโอกือบูเจเนาะ โอดิคาดิ อาตะโจสะละบ่อยเนาะปเลือกตั้งตะเนบาปตะชุยเบอร์ตะเนบานะนี่คีชีเนาะ အခုနေပမေတီတာတရေဝါပါကြိနေနော်ပတဲဘာပဒိုဘွားသေးနော်ပလက်တဲဘာလสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนาะไม่ได้เมบาเนแอปพลิเคชันสับตาสับปะรดเนาะปเตบาเนที่ขอหรอ อ่าปเตบาเลปแกเลปโดตาขอเซเนาะแกเลตาลือเซแกเลวิดีโอเซเนาะปเตบาเนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอเนาะเมื่อกี้มื้อหนังได้ปเตบาเนแค่เลหรอไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ตาสับปะรดได้ที่อ่าเลโทรศัพท์แกเนาะไปเลยเลย Play Store บนอุปกรณ์ระบบ Android และ App Store บนอุปกรณ์ระบบ iOS เนาะเมดเมบาเนปโทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ เนาะ
พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านครับใกล้ถึงวันเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.และนายกอบต.ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วนะ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆที่หลายคนชอบถามว่าบัตรเลือกตั้งสีอะไรใช้ทำอะไรบ้างมาฟังกันเลยครับ บัตรเลือกตั้งมีสองสี สองใบ บัตรสีเขียวใช้เลือกสมาชิกสภาอบต.บัตรสีชมพูใช้เลือกนายกอบต.ทั้งสองใบใช้เวลาเดียวกันตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาอย่าสับสนตรวจตราบัตรให้ดีแล้วกากบาทให้ชัดอย่าขีดอย่าขยำอย่าเขียนเพิ่มเดี๋ยวจะกลายเป็นบัตรเสียไม่รู้ตัวนะ จำง่ายๆเขียวเลือกสมาชิกสภาชมพูเลือกนายก ออกไปใช้สิทธิ์พร้อมกันทั้งตำบลเพราะเสียงของคุณสร้างอนาคตดีๆให้บ้านเราได้จริงๆสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง
ฮาเลเรโมปาปูเวก็ดีกอกาเนาะอาคาอีเน อ่าบูระกตือวดา เลือกตั้งเนาะไปเลือกตั้งนายกสมาชิกนายกอบตแม่หลาและสมาชิกอบตแม่หลาเนาะ ปกชุยเบอร์วดาเลเมื่อข้อที่กรวทตชีเดซอ อ่าลาเตอร์คีโทเยกยาคือชีคุยเนาะ ตนีใหญ่เนี่ยสำนักงานอบตแม่หลาเนาะภาษาเฮเต อ่าภาษาเฮเตบ้านเจเนาะแกไว้ได้เลย บัตรเลือกตั้งเนี่ยเนาะเอาโอไว้ได้คีเบ ตเบเนี่ย อ่าสีชมพูสีชมพูเอาขอชื่อเบเนี่ยแกได้เลยอ่าของนายกอบตเนาะเราดูในสีเขียวสีเขียวเบเนี่ยแกได้เลยของสมาชิกอบตเนาะอาลาลาเบเนี่ย ไม่เวลาดูเนี่ยบัตรเลือกตั้งคีเบเนี่ยยะปะเมอตนีคอหรอเนาะอ่าวิสาสุกอดีกอกันเนาะบัตรเลือกตั้งไข่เนี่ยปะเตเอปะเตเอกวกวกวบาเนาะปะเตเอพอญาบาเนาะ อายอลาอายอลาเนี่ยอาแกบัตรสมาชิกเนาะ อายอกอชื่อเนี่ยอาแกเลนายกอบตเนาะวิตาสูเฮเลโมปาปูเวก็ดีกอกาและอามีโอและบะเฮชวีเบอร์เนี่ยเฮชวีเบอร์ก็ดีกอกาลอเนาะ
ถึงเวลาปลุกพลังประชาชนกันอีกครั้ง การเลือกตั้งนายกและสมาชิกอบต วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ใครพร้อมบ้าง อย่าลืมเตรียมหลักฐานที่รัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชนให้พร้อม แล้วไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ เปิดการออกเสียงลงคะแนนตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เข้าคูหารับบัตรสองใบ บัตรเลือกนายกอบตสีชมพู กากบาทเพียงหมายเลขเดียว บัตรเลือกสมาชิกอบตสีเขียว กากบาทได้ไม่เกินจำนวนที่พึงมี ตรวจให้ชัวร์แล้วค่อยหย่อนบัตรเพื่อคะแนนที่ไม่เสียเปล่า หนึ่งเสียงของคุณคือพลังขับเคลื่อนตำบลทั้งตำบล เลือกคนดี คนเก่งมาทำงานเพื่อพวกเรา ตำบลของเราจะน่าอยู่ขึ้นได้ เริ่มที่การเลือกตั้งครั้งนี้เลย ความโปร่งใสคือหัวใจประชาธิปไตย อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบตและสมาชิกอบตเพื่ออนาคตของตำบลของเรา สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง
เลือกตั้งนายกและสมาชิกอบตเนาะไปเลือกตั้งบกชวีเบอร์เลมือข้อถี กลวาตชีตซอนิทอซอตลาเนี่ยเนาะ ลาเตอเนาะอ่าคีโทเยกยาคุชิคุยเนาะอ่ တကလဲလဘဟဲเลือกตั้งနေအဘဟဲကြောမဒီချေလေအိုဝဒဘဟဲကြောบัตรประชาชนเนาะไม่ได้ไม่ว่าบัตรตากอแล้วค่าเขอเสแกจีเนาะแล้วโอเดหมายเลขบัตรประจำตัวสิบสามหลักเนาะอาแกไม่ใบขับขี่เสแกเนาะจะแน่เนี่ยลาดูเนี่ยปะบ้าเฮเลือกตั้งมันจะมีโอเลและเลือกตั้งภายเลบ้าเลเลือกตั้งภายใต้รุ่นนี่แหละเนาะ ดีสอว่าได้เลโจมีโอเลโจบ้าเลเลือกตั้งเลโจอย่างนี้เนี่ยเนาะ ไม่เวลาเนี่ยปกษาเลือกตั้งว่าได้เลยขอหน้าเรมือคอเนาะตือเลมือฮาหลอเยนาเรเนาะเป็นเลือกตั้งเนี่ยคูหาโอคีโอเอาไว้เข้าคูหารับบัตรสองใบเนาะปกติเนี่ยปะ ปกติเราว่าบัตรคีเบ้เนาะอาเกวได้อากอชื่อตเบอากอชื่อตเบเนี่ยแกนายกอบต ปเลือกเนี่ยตเบอร์หรอเนาะแล้วก็เอาไว้อลาดเบอลาดเบเนี่ยแกสมาชิกอบตเนาะตกาดตมะปชวีบกญอลปแอปชวีบกญอลปโลบ้าเนาะเฮเลอาเฮมารีทอเฮกว่าช่วยหมาเฮเลปฮีปคอเลทอเลทอเนาะ โคเนโมปาปูเวกอดีกอกาเนเลกบะเฮชวีเบอร์กลาเน กอลวาทอตชีตซอลาเตคีโทเยกยาคุชิคุยซาปินอเฮเลือกตั้งเดเนาะ
พี่น้องประชาชนครับ บางครั้งการทุจริตการเลือกตั้งอาจเกิดขึ้นใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดนะครับ อาจเกิดเหตุการณ์ที่สำคัญมากนะครับ หลายเหตุการณ์ในหมู่บ้านของเรา ในชุมชนหรือในพื้นที่ใกล้บ้านเราครับ และหลายครั้งประชาชนอาจลังเล ไม่กล้าแจ้งเบาะแส เพราะกลัวว่าจะเกิดปัญหา แต่ขอเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับ ว่าการแจ้งเหตุทุจริตการเลือกตั้ง ไม่ใช่เป็นการสร้างความเดือดร้อน หรือว่าการใส่ร้ายแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นการช่วยรักษาความถูกต้อง ความยุติธรรมของการเลือกตั้ง กฎหมายกำหนดไว้อย่างชัดเจน ว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียง และการทุจริตการเลือกตั้ง ถือเป็นความผิดร้ายแรง มีโทษทั้งจำคุกนะครับ โทษปรับ และอาจถูกเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งเป็นระยะเวลานานนะครับ ดังนั้นพี่น้องประชาชนทุกท่าน หากพบเห็น หรือมีข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตการเลือกตั้ง ขอให้แจ้งเบาะแสได้ทันที โดยสามารถแจ้งได้หลายช่องทาง ช่องทางแรกนะครับ คือการ แจ้งไปยังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด หรือศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งในพื้นที่ ช่องทางที่สอง คือการแจ้งผ่านแอปพลิเคชันตาสับปะรด ซึ่งสามารถรายงานเหตุการณ์ได้ทันที ในรูปแบบข้อความ ภาพถ่าย เสียง หรือคลิปวิดีโอครับ แอปตาสับปะรดสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ Android และ iOS ใช้งานง่าย รายงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และอีกหนึ่งช่องทางสำคัญ คือการโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ ซึ่งเป็นสายด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสำหรับรับแจ้งเรื่องร้องเรียน หรือเบาะแสการทุจริตเลือกตั้งโดยตรงนะครับ พี่น้องประชาชนครับ การแจ้งเบาะแส การทุจริต ถือเป็นการมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมที่โปร่งใส เป็นการแสดงถึงความกล้าหาญในการยืนหยัดเพื่อความถูกต้องนะครับ ขอให้มั่นใจว่าข้อมูลของผู้แจ้งจะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย และทุกข้อมูลที่ได้รับจะถูกนำไปตรวจสอบอย่างรอบคอบครับ ก่อนจะจบรายการของเราในวันนี้ ผมขอฝากข้อคิดไว้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านว่า การเลือกตั้งที่สุจริตเริ่มต้นจากการร่วมมือของทุกคน พบเห็นการทุจริตอย่าเพิกเฉย แจ้งเบาะแสทันที ร่วมกันปกป้องอนาคตของตำบลแม่หละด้วยมือของพวกเราเองครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการเสียงตามสายในช่วงสาระน่ารู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งครับ ทางเสียงตามสายตำบลแม่หละของเรา สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
ถึงเวลาที่เราต้องปิดรายการแล้ว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการตลอด หวังว่าข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการเสียงตามสาย ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีและเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มครับ สวัสดีครับ
รายการเสียงตามสาย สาระน่ารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละลา
เสียงทุกเสียงของเฮาคนไทย เป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่ฮักประชาธิปไตยโฮมมาเป็นพลังยิ่งใหญ่ เลือกคนดีและมีอุดมการณ์มีความสร้างสรรค์ จากหนึ่งเสียงก็โฮมกันเป็นล้านมาโฮมใจกัน หลากสิทธิ์เท่าก็มีหลากเสียงทุกเสียงก็มีความสำคัญอาจสิคิดและแตกต่างกันไปแต่เฮาก็เป็นละคนไทยคือกันมาเด้อมามาโฮมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเฮา เลือกผู้ที่มักเลือกผู้ที่ถูกใจ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเฮา มาเด้อวันที่สิบเอ็ดมกราต้องออกไปเลือกตั้งอบตเข้ามาสภามีทั้งนายกและสมาชิกอบตมีบัตรสองใบที่เฮาจะต้องการใบแรกการเลือกนายกที่เข้าตาใบสองการเลือกสมาชิกเข้ามาสภาปัญหาบ้านเฮาเลือกคนพัฒนาไม่เลือกยอมให้บังคับหรือว่าเงินตราแปดโมงเช้าฮอดห้าโมงแลงเบิ่งหน่วยเลือกตั้งได้ในแอปสมาร์ทโฟนอย่าลืมบัตรประชาชนเต็มให้พร้อมใบใช้สิทธิ์ของเฮา มาเด้อมามาโฮมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเฮา เลือกผู้ที่มักเลือกผู้ที่ถูกใจ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเฮา มาเด้อมามาโฮมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเฮา เลือกผู้ที่มักเลือกผู้ที่ถูกใจ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเฮา